ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับเด้อที่สวนคุณสุดารัตน์ชูช้างนะครับ บ้านหนองฟ้าเลื่อนหมู่ 9 ตำบลแจนแลนนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เงาะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เงาะอีสาน
เงาะอีสานหน่วยใหญ่ค่ะ
เอาถือว่าหน่วยใหญ่สมบูรณ์ดีเด้อสวยงามเลยเด้อ สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2565 ครับ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนจากอำเภอกุฉินารายณ์สิไปห้วยเผิงนะครับ สีเลี้ยวเข้าบ้านแจนแลนนะครับนี่เด้อมาหอดมุมโรงเรียนนะครับมองนี่ละมองศาลาเหลืองๆนี่ครับ นะครับก็เลี้ยวเขานะครับไปบ้านแจนแลนนะครับ เพื่อสิไปสวนเงาะ สวนทุเรียนนะครับ ของคุณสุดารัตน์ชูช้างนะครับ บ้านหนองฟ้าเลื่อนนะครับ ตำบลแจนแลนนะครับอำเภอกุฉินารายณ์นี่แหละครับ นะครับ เดี๋ยวนี้เงาะ กำลังสุกครับกำลังนั่นก็เลยสิไปเบิ้งนะครับ เมื่อนี้ก็มาครับนี่นะครับมากับยายติ๊กเด้อมื่อนี้เด้อ
สวัสดีค่ะ
สิพา ยายติ๊กไปเบิ้งบักเงาะครับเมื่อนี้ นะครับเอาแต่พี่น้องมาเด้อครับเด้อมาถนนห้วยเพิงบัวขาวนี่ นะครับแต่มาแต่ห้วยเพิงก็ มาฮอดบ้านแจนแลนนะครับหมองมุมโรงเรียนศาลาเหลืองๆก็เลี้ยวขวาเข้ามาครับนี่ นะครับถ้ามาจากบ้าน บัวขาวหรืออำเภอกุฉินารายณ์ก็ มาฮอดหมองมุมโรงเรียนนะครับศาลาทางเลี้ยวเข้าบ้านนี่ละ บ้านแจนแลนก็เลี้ยวเข้ามาเลยครับนี่ เอาตรงมาเลยครับ มาในบ้านแจนแลนนี่แหละครับ นี่ครับไปเรื่อยๆอ๋อฝนตกเหรอยาย นะครับ เอาไป
สูงเย็นดี
อู้ฝนตกก็ดีครับ
มองตกมองว่าตก ตกห่าง
เอานี่ครับ นี่เป็นบ้านแจนแลนนะครับเด้อยังเป็นบ้านแจนแลนอยู่ครับผ่านเข้ามาผ่าน คุมโรงเรียนเข้ามาครับ เอามานี่ละ ตามถนนลาดยางนี่แหละครับ สิพาพี่น้องไปสวนเงาะ สวนทุเรียนนะครับ บ้านหนองฟ้าเลื่อน หมู่เก้านะครับตำบลแจนแลน อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สิเลี้ยวหมองใดไปทางใดสะดวกเอามื้อนี้ตามเบิ้งนะครับ เด้อมื้อนี้ เอานี่บ้านแจนแลนนะครับนี่ แม่นบ่ยาย
ๆเขามาในหมู่บ้านก่อนเนาะ
เขามาในหมู่บ้านมันโอ้ฝนตกระบาด <laughs> รถขนนี่อย่าง ต้นไม้
ขนมาต้นไม้สูง
โอ้ฝนตกครับ เอามาในบ้านแจนแลนเด้อ ฝากโครงเรียนมานี่สิเป็นบ้านแจนแลนใหญ่เลยครับบ้านนี้ครับไปเรื่อยๆเท่ากันครับนี่เด้อ ตามถนนนี่แหละไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือบ้านแจนแลน ห้อยตกแห้งอยู่บ่ยาย
บ่ปานใด
ว่าฝนที่สาดเข้ามา
พอดีซุ่มเย็นซุ่มเย็น มันฮ้อนมันเอาหลายตกนะท้อน
ยังอยู่บ้านแก่นแลนอยู่ครับเด้อเขามานี่บ้านแก่นแลนอยู่ครับนี่ ถ้ามีรถคันหนึ่งแล่นน้ำหนากันเลยเป็นบังๆยังไง ฝนตกพอดีครับ เอามองสังเกตคนในย่ายมาเขามา กำลังพาพี่น้องนะครับเดินทางสิไปสวนเงาะสวนทุเรียนนะครับ บ้านหนองฟ้าเลื่อนนะครับ เดือนมิถุนายนนี่ก็เงาะกำลังสุกนะครับ ทุเรียนกำลังออกครับเอามื้อนี้นะครับที่พาพี่น้องเดินทางแต่ต้นไปแล้วครับตั้งแต่ถนน อำเภอเยไร่ ห้วยเปิงนี่แหละเขามาบ้านแกนแลนนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับถึงบ้านแกนแลน เขามาเรื่อยครับ เอามาเรื่อยเดี๋ยวผมจะบอกมองสังเกตนะครับว่าเลี้ยวตรงไหน นะครับเมื่อเขามาในบ้านแกนแลนแล้ว สังเกตวัดเนาะยายเนาะ
ค่ะ
งานบ่เนี่ยเอาวัดเด้อครับนี่เด้อวัดเขามาแรกสิเห็นละวัดแรกนะครับนี่เด้อ เอาวัดแรกเนี่ยวัดชื่อวัดว่า
วัดแจแลนใต้จ้ะ
วัดแกนแลนใต้นะครับมาฮอดวัดแกนแลนใต้นี่เด้อ วัดแกนแลนใต้นะครับ กำแพงสีเหลืองๆนี่แหละครับ เอากำแพงสีเหลืองมาฮอดนี่อันนี้ก็จะเป็นศาลากลางบ้านบ่ครับนี่เด้อ เป็นศาลากลางบ้าน เอาพี่น้องมากอะขี่น้ำกำแพงวัดไปนี่แหละครับสีเหลืองๆนี่แหละ นะครับกำแพงวัดไป เรื่อยๆนะครับเด้อจนสุดกำแพงวัด เอานี่ สุดกำแพงวัดพอสุดกำแพงวัดแล้วก็มาอีกจักน้อยครับเดี๋ยวเด้อสิบอกหมองเลี้ยวครับบัดนี้ นะครับบ่ต้องตรงไปบ้านหนองฟ้าเลื่อนนะครับเด้อนี่มาฮอดนี่ครับนี่ประมาณจัก3-4 เมตรออกจากกำแพงวัดมา
เลี้ยวซ้าย
ให้พี่น้องเลี้ยวซ้ายได้ครับเด้อมองนี่สิเป็น
โรงพยาบาลส่งเสริม
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะครับหรืออนามัย
ป้ายบอก
ป้ายบอก
ป้ายบอกว่าโรงพยาบาลให้เลี้ยวตรงนี้
นะครับ ให้เลี้ยวตามป้ายบอกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เอาเลี้ยวลงมากนี่เป็นทงหน้าเลยครับป่านี่ นะครับเป็นทุ่งนา นี่แหละครับเป็นทุ่งนา นะครับ เลี้ยวอยู่บ้านแก่นแล่นนี่ครับเด้อพี่น้องจะไปบ้านหนองฟ้าเลื่อนเด้อมันไกล มันยากหนีมาเนี่ยเลี้ยวลงมานี่ ก็สิเป็นถนนซีเมนต์ครับนี่ เอาเลี้ยวลงมา ก็สิเป็นทุ่งนาเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เป็นทุ่งนา นะเป็นทุ่งนาก็สิฮอดมุมนี่ครับสิเป็นบ้านคนมีหัว ให้พี่น้องไปทางขวานะครับเด้อจะตรงไปเด้อนี่ครับมาทางขวา เรียบหัวบ้านเพื่อนมานี่แหละครับมาทางขวา เอามาทางขวาก็วิ่งตรงไปเรื่อยนะครับเด้อ เอานี่ก็สิเป็นบ้านแก่นแล่นอยู่ครับนี่สิเป็น คุ้มยังบุทางนอกพี่ละ เอานี่ครับ โอ้ยฝนตก เอาเรื่อยไปเรื่อยครับตรงไปเรื่อยนี่แยกนี่แยกไปด้วยครับนี่เด้อไปวัดป่าวะนี่ พี่ครับไปมาพี่ นะครับนี่คือทางไปสวนเงาะสวนทุเรียน นะครับของคุณสุดารัตน์ชูช้างนะครับ บ้านหนองฟ้าเลื่อน นะครับหมู่ที่9ตำบลแจนแล่น นะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอาพี่น้องมาเนี่ยเป็นถนนซีเมนต์นะครับเด้อให้สังเกตว่าที่เป็นถนนซีเมนต์ไปตลอดเลยนี่ นะพี่น้องกันแล่นน้ำถนนซีเมนต์นี่แหละครับไปไม่ต้องออกไปทางไหนไม่ต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับตรงไปเลย สองข้างทางกันดินป่าเนาะยายเนาะ ป่าอย่างไรยายสวนมัน
สวนมันสวนอ้อยจ้ะ
สวนมันสวนอ้อยนี่แหละครับเด้อมาแต่ว่าพี่น้อง ยึดถนนซีเมนต์นะครับเด้อนี่ถนนซีเมนต์ เอา ไกลอยู่ได้ครับประมาณจัก5 กิโลพุ่นละ นะครับ3-4-5 กิโลนี่แหละครับประมาณนี้แหละ นี่สวนมันนะครับแต่ว่าพี่น้องยึดถนนซีเมนต์นะครับเด้อ เอาถนนไปสวนเงาะสวนทุเรียนแหละครับนี่ สองข้างทางนี่จะเลี้ยวไปได้ครับทางแดงตรงมาเลยครับตามเส้นทาง ที่ลาดซีเมนต์นะครับ ก็จะเห็นสวนมัน อ๋อนี่สวนมันสวนมันเนาะนี่ยายเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลูกมันโอ้ฮ้อนกันนะ
มันปลูกอ้อยจ้ะ แล้วก็มี สวนยูคาสวน ยางพารามันนั่น สลับกันไป
แต่ว่า ไอ้สังเกตคือถนนซีเมนต์เด้อครับเด้อ เอาจะหนีจากถนนเส้นซีเมนต์นี่แหละ นะครับ อันนี้เป็นตำบลแจนแลนครับตำบลแจนแลนนะครับปลูกอ้อยปลูกมันปลูกยางพารา นะครับเพราะว่า เอาเป็น ไร่เป็นหน้านะครับมองคุ้มๆกับเฮ็ดหน้ามองสูงๆกับปลูกอ้อยปลูกมัน นะครับแต่ว่าสวนเงาะสวนทุเรียนนะครับที่ผมกับยายตีกำลังที่พาไปเบิ้งนี่ เพิ่นสิปลูกอยู่หน้าเลยครับ เอิ้นว่าพริกพื้นนาเป็นป่าเงาะ พริกพื้นหน้าเป็นป่าทุเรียนครับเอาสิเป็นยังไงเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้ง นะครับอันนี้ผมบอกเส้นทางซะก่อนครับนี่ นะครับตั้งแต่พุ่นละครับตั้งแต่ถนนกุฉินารายณ์ห้วยเพิงเขามานะครับสิบอกเส้นทาง นะครับพี่น้องมาเพราะว่าพี่น้องมาเดี๋ยวหลงครับ ก็หลงอีหลีครับเพราะว่าสวนเพิ่นนี่อยู่กลางทุ่งนานะครับ บ่ได้อยู่ติดบ้าน นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเส้นทางที่ดีที่สุด นะครับคือเส้นทางที่ ลาดซีเมนต์นี่แหละครับไปจนฮอด พุ่นละ สวนเงาะสวนทุเรียนเพิ่นพุ่นละครับ ป่าหยังยาย
อันนี้ยางพาราจ้ะ
ยางพารานะครับ
สวนยางพารา
สวนยางพารา ต้นใหญ่เนาะปลูกหลายปีแล้วเนี่ย นี่เป็นป่าอ้อยนะครับ เอานี่คือ ชนบทอีสานบ้านเฮาเลยครับนี่เด้อ เอา ต้นไม้ยังอุดมสมบูรณ์เนาะยายเนาะ
แม่
ทางถนนหนทาง อย่าออกไปทางอื่นนะครับเด้อให้ยึดถนนซีเมนต์นะครับไปเรื่อยๆนี่นะครับตามที่ผมพ่อมานี่แหละผมก็ย้ายตีพ่อมานี่แหละ
จะรีบเห็น
เอาสวนเงาะสวนทุเรียนก็ อยู่ในอย่างน้อยครับเอาของดีของแซ่บก็ต้อง ลำบากอย่างน้อย ไก่อย่างน้อยกว่าที่ได้กินเด้อนี่ นี่เอากับยายติ๊กนี่ยายติ๊ก นี่ยายติ๊กเอา นี่ยายติ๊กจะไป บุกสวนเงาะครับมื้อนี้ เอาผ้าลุยสวนเงาะเอาเบิงป่ายางครับ มันสำปะหลัง นะครับอันนี้คือ เป็นตำบลแจนแลนนะครับตำบลแจนแลน อำเภอกุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ นี่ครับสวนมันนี่เขียวและอุ้มพุ่มสวัยนี่แหละครับ เอาโล่งมันกระเบือดครับแถวนี้โล่งอ้อยกระเบือด นะครับมันเห็ดหน้าอะไรครับบริเวณนี้มันสูง นะครับปลูกมันปลูกอ้อยปลูกยาง อันนี้คือสิเป็นป่าธรรมชาติใช่นี่ ต้นนาใช่ไหม เป็นป่าเขตวัดบ่ นี่เป็นป่าธรรมชาติเลยครับนี่เด้อบ่เป็นสวนยาง ยายตีว่าเป็นแต่มีเห็ดหลายนะ
เป็นตาหาเฮ็ดให้
แต่ว่าคือเห็นเฮือนคนอยู่เลย
มันเป็นนาเพิ่นตัวพุ่น
เอาเป็นนาแล้วบ่
จ้ะ เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนอยู่นา
เป็นป่าสมบูรณ์อยู่เลยเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดสวนยางนำ
โอ้
ฝากพูนฝากสวนยางไปสวนนา
เอานี่ล่ะเส้นทางเด้อจะหนีจากถนนซีเมนต์นะครับเด้อให้มาเรื่อยๆนำถนนซีเมนต์นี่ล่ะ เอาพี่น้องต้องการมาสวนเงาะ ของคุณสุดารัตน์ชูช้างครับ เอาเพิ่น ปลูกอยู่นาครับเป็นสวนเงาะที่ประสบความสำเร็จ สวนทุเรียนที่ประสบความสำเร็จ วันนี้ผมนครตะลอนทัวร์กับยายตีสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ กับปีกายก็มาที่นึงแหละครับปีกาย ปีนี้นะครับเงาะเพิ่นสุกก็เลยมาอีก นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งอีกนะครับ เอาบัดนี้สีสุดถนนซีเมนต์บ่ยายบัดนี้
อือหือ
เอามาเรื่อยๆนะครับเด้อตรงกับถนนซีเมนต์นี่มาเรื่อยๆนะครับบ่ต้องแว่ซ้ายแยกขวา บาทนี่สีสุดเลยครับถนนซีเมนต์สีสุดบาทนี้ เอา นี่ครับสุดถนนซีเมนต์แล้ว พี่น้องก็ไปต่อครับบัดนี้ เป็นถนนแดง ถนนหินนะครับเด้อ เอาพี่น้องก็ไปเรื่อยๆครับตรงไปเลยครับจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับให้ตรงไปนี่ตรง เอาแบบผมพามานี่แหละก็จะเห็นสวนมันนะครับนี่เด้อ ห่วงใหญ่ไพศาลและสวนมัน นะครับเป็นแถวอยู่บนก็คือสวนยางนี่สวนมัน สวนยางนะครับ ประมาณสัก5 กิโลแล้วครับไกลอยู่เด้ ผมมาแต่ถนนใหญ่ นี่ป่ายางครับ พี่น้องก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับเด้อ โอ้ป่ามันคืองามแต่ยาย
ฝนตกดีฝนตกดี
ป่างามเลยป่ามันนะครับเด้อ
ฝนมาเร็วปีนี้
ถือว่าสวย
เฮ็ดนาไว้
เขียวแล้วก็ใหญ่ ป่ามัน ตรงไปเลยนะครับเด้อบ่ต้องเลี้ยวเด้อครับตรงมาเรื่อยๆเลย ก็สิเป็นป่ามันเป็นสวนอ้อยนี่ละ อันนี้เป็นทางเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวนะครับเด้อตรงไปเลยครับนี่จะเลี้ยวไปได้นี่ครับ ตรงไปครับตรงไป
ว่ามันเลี้ยวหมองนี่บ่แม่นเนาะ
บ่ตรงไป
อ๋อต้องผ่านน้ำก่อนเนาะ
มันจะเป็นหนองน้ำแล้วจะมีสะพาน
อ๋อน้ำสาธารณะ
นี่ นะครับเป็นทางน้อยๆครับบ่ต้องตกใจเลยครับเด้อมาเลยปลอดภัยนะครับ ก็สิเห็นหนองน้ำนี่ครับเป็นหนองน้ำหนองหยังบุนี่ลืมชื่อเนาะ เดี๋ยวไปอ่านป้ายก่อนครับเป็นหนองน้ำนะครับหนองสาธารณะ เพิ่นใส่น้ำจากนี่แหละครับปลูกเงาะปลูกทุเรียนนะครับนี่น้ำจากหนองนี่แหละ เพิ่นใส่เครื่องสูบขึ้นไปนะครับ ป่าอ้อยครับป่าอ้อย โอ้รถไถบัดนี้
จ้ะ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 
หลีกจังไดเนาะบัดนี้
โอ้พูดพี่มองดีกันนะเดี๋ยวมองดีเพิ่นเออเพิ่นเดี๋ยวห้างพวกกันเลยจะหลีก้กันจ้า
บ่ โอ เป็นรถไถนะครับเจอรถไถครับเจอรถไถ
เออพอดีพอดี
เอารถไถหลีกให้ ครับนี่แหละครับ ถนน ชาวไร่ โอ้นะครับกว่าจะถึงสวนเงาะนี่บ่มันธรรมดาแต่ว่าบ่ไกลครับบ่ไกลทางดี นะครับเอานี่ มากันทีแล้วครับสังเกตเถียงหน้าที่มีรถจอด ไปทางใต้หรือทางเทิงเนาะนี่เนาะ
อืม
คือสิแม่นทางเทิงนะครับเด้อ
เอาเส้นนี้เลยนี่เส้นนี้ เส้นนี้เด้
เอาบ่
อืม
มาทางเทิงกันแล้วก่อนครับเป็นน้อง ขึ้นว่าเป็นทางเทิงทีละ
โมแมนเด้
ฮะ
เป็นหลุมอ่ะเป็นหลุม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 เดี๋ยวไปเป็นหลุมเราเดี๋ยวจะลงหลุม
โอ้บ่เนาะ
เออข้างล่างอ่ะถูกแล้วคุณ
จับไว้จอย
ยันนี้จากเส้นนั่นไหมล่ะ
หลงทางแล้วครับ ถอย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 
ยันนี้จากเส้นนั่น ห้ามหนีจากเส้นนั้นคุณ
เดี๋ยวนะครับ <laughs> ลงทางแล้ว ขึ้นทางผิดครับ ไปพี่บ่หรือขึ้นเทิง ไปลุ่มพี่บ่ โอ้ครับครับ <laughs> ไปทางใต้นะครับเด้อจะขึ้นเทิงหลุมไหล
ตรงอย่างเดียว
ตรงมาเลยครับทางใต้เมื่อกี้ผมว่าจะขึ้นเทิง
ห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้ ปวดเอวอยู่เว้ย เอาทางนี้แหละครับเป็นทางดีที่สุดแล้วนี่ อีกทางหนึ่งแห่ง มายากกว่านี้เด้อนี่ถือว่าทางนี้แหละทางดีที่สุดแล้วครับ เอาของดีของอร่อยก็ไปยากจักหน่อยครับ แต่ว่าก็มาได้ครับนี่ถือว่าบ่ไกล นี่ครับสิเป็นหนองน้ำเด้อพี่น้องสังเกตหนองน้ำแล้วก็สิเป็น สะพานข้าม มีสะพานข้ามอยู่นี่ครับนี่เป็นสะพาน
แข็งแรงบ่ล่ะสะพานเพิ่น
น้องหยังนี่อ่านเบิ่งกันนะทีนี้
โอ้ มันตัวหนังสือหน่อยแต่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่เห็นหง
โอ้ย
เอานี่ข้ามสะพานนี่แหละครับเด้อเป็นสะพาน เอาข้ามมานี่
โอ้น้ำไหลแห้งคักนั่นเป็นตาอาบแท้
บ่ นี่อ่านกันนะ
เอาพุ่งเลยพุ่งเลยเดี๋ยวดู
น้อง หยังน้องหยัง
เออเออ
จักน้องหยังที่
น้ำไม่ยังได้ข้างใน
<laughs> เอาสังเกตเอาน้องนี่นะครับน้องน้ำนี่แหละเด้อ เอามาจั่งซี่ละบัดนี้ครับไปจั่งซี่ละ เดี๋ยวเลี้ยวใส่ผมยังสิพาเลี้ยวนะครับเด้อพี่น้องมาเนี่ย นี่ครับน้องน้ำ มาเห็นบ้านนี่ครับกำลังสร้างบ่ทันแล้ว มาเห็นเถียงหน้าเถียงหนึงนี่นะครับนี่เด้อ นี่
นี่เราเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหมเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้าย
พอฮอดมองนี่เด้อพี่น้องมาฮอดน้องน้ำฮอดมองนี่ นะครับที่เห็นเครื่องสูบน้ำเพิ่นอยู่นี่ครับนี่
ถึง
เอาพี่น้องจะตรงไปเด้อให้เลี้ยวนี่ครับเลี้ยวมองเถียงหน้านี่เด้อ
ถึงหน้าเย่นี่
เถียงหน้าเย่ๆนี่เลี้ยวลงนี่ครับนี่
ปลากล้วยนี่
บาทนี้ก็สิเป็นป่ากล้วยเริ่มเป็นสวนเพิ่นแล้วครับ
ป่ากล้วย
บาทนี้
อือหือตอนแรกสวนกล้วยก่อนเนาะ
นี่ครับ เป็นสวนกล้วย
อือหือ
นี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์ก่อน
อือหือ ป๊าด
เอา
มาแข่งมาหลายแต่ว่าเด้
นี่แหละครับบาทนี้ เป็นทางที่ ถือว่าวิบากจักหน่อยหมองนี่เด้อแต่ว่าไปได้ครับบ่เป็นหยัง นี่ครับเอาพี่น้องมาเลยนี่เด้อลงมานี่แหละ นี่เริ่มสวนเพิ่นแล้วครับสิเห็นปลูก มะพร้าวบ่ยาย
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม เอานี่มานี่นะครับเด้อ
โอ้บักพร้าวน้ำหอม
คนอยู่ทงหน้านะครับเด้อทงหน้ากับหนทางก็สิลำบากจักหน่อยบ่มีถนน นะครับเป็นถนนน้ำคันแท่หน้านี่ครับเอา นี่ครับ เอาก็ มาได้ครับบ่ต้องตกใจเด้อไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ละเริ่มสวนเพิ่นแล้วครับนี่เห็นป่ากล้วยเนาะยายเนาะ
จ้าโอ
เอาโอ้โอ้โอ้
้
ระวังแต่แอวเด้อ เอานี่เป็นป่ากล้วย เห็นเถียงหน้านี่แหละครับมาแล้วนี่ นี่เริ่มเป็นสวนเพิ่นแล้วครับนี่ ไปใส่อีกระบาดนี่ <laughs> นี่เป็นสวนเพิ่นแล้วครับนี่
ฮะ
นี่
อันนี้ขนำเพิ่นตัวนี้
เป็นห้อยรถไปอยู่นะครับ
ขนำเพิ่นเฝ้าสวนเด้อนี่ขนำ
นี่เป็นห้อยรถไปอยู่นี่ละ
เพิ่นมานอนเฝ้าสวน
นะครับอ้าวของอร่อยนี่สิอยู่พี่ละครับไกลๆจักหน่อยเด้อทงหน้า
อือหือ
เอานี่ไปเรื่อยๆเลยครับนี่เด้อ เอาทางนี้ก็สิเป็นเฮ็ดหน้าแหละครับ เพราะว่าสวนเงาะนี่เพิ่นสิเอาหน้าได้ครับเพิ่นสิปลูกอยู่หน้าครับเป็นหน้าจังซี่ล่ะเพิ่นปลูก นะครับเพิ่นเปลี่ยนจากการปลูกข้าวมาเป็นสวนผลไม้ นี่คือซีเมนต์แหละครับตัดหญ้าอยู่นี่เด้อ
โอ้ยหลุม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 ข้างหน้าหลุม หักขวาจะหน่อยหักขวาจะหน่อยหลุม
เดี๋ยว สวนสุดารัตน์บ่ สวน
สวนสุดารัตน์ไปทางนี้บ่
สวนเงาะสวนเงาะ
หลุมเลยนี่คือมาต้องออกขวาจะหน่อย
เส้นทาง <laughs> นี่แหละครับเส้นทางที่มาสวนเงาะ สวนทุเรียนอยู่กลางทุ่งนาเอา ก็ถือว่ามาได้ครับ แต่ว่าช่วงลำบากก็จะมาจาก100 เมตรนี่แหละครับ เอา100 เมตรเด้อ
อันนี้เจ้าของสวนเพิ่นพุ่น
นะ
กำลังเฮ็ดอัน เก็บอัน เปลือกกล้วยกาบกล้วย
เอา ประมาณสัก100 เมตร เนี่ยสิยากจังหน่อยครับ
โอ้ต้นทุเรียนกำลังงามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปีหน้าปีฮื้อได้กินแน่นอนเลย โอ้ต้นทุเรียนมันคืองามเถอะ นี่แม่
กำลังใหญ่เด้นี่
พี่ซุ่มใหญ่แล้วก็มี
เป็นทุเรียนนะครับเด้อ
ปีหน้าได้กินแน่นอน
นี่ผมถึงแล้วครับสวนทุเรียนสวนเงาะสุดารัตน์นะครับ ชูช้างบ้านหนองฟ้าเลื่อนหมู่ที่9ครับ ตำบลแกนแล่น อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โอ้มีถนนไปอีกเนาะเข้าบ้าน
แต่ว่าผมเข้าทางบ้านแกนแล่นฮอดแล้วครับนี่เอา ถือว่าถึงแล้ว
เข้าไปจอดทางซ้ายจะได้เผื่อมีรถมา
เอาสิหาหมองแอบบ้านี่
ซ้ายเดินเข้าไปอีกหน่อย นิดหนึ่งนิดหนึ่งไปอีกนิดหนึ่ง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 กองไม่
<laughs>
พอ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 
แอบอ้าวฮอดแล้วบัดนี้ครับ
มาเบิ่งทุเรียนโอนโตเน่นเต้นอยู่ที่พี่น้องนั่น
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาเป็นแล้วก็มี
นี่เด้อครับเด้อฮอดแล้วเด้อสวนเงาะ สวนทุเรียนสุดารัตน์ชูช้างนะครับเด้อเอาฮอดแล้วล่ะครับนี่ เอาต่อไปก็จะพาพี่น้องเบิ่งเด้อเอาขอจบคลิปการเดินทางไว้ ซ้ำนี่เท่ากันครับ สวัสดีครับ